เอาละค่ะเรามาทำความรู้จักตัวเองกันต่อนะคะ เคยได้ยินคำพูดแบบนี้ไหม ก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้ คนที่พูดแบบนี้เนี่ยแปลว่าไม่รู้จักตัวเองอย่างสิ้นเชิงนะเป็นคำพูดของเด็กน้อยนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าไปดูตัวของเราตอนเราเด็กๆเวลาเราเขียน friendship มีไหมไม่รู้เดี๋ยวนี้เขายังมี friendship อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะสมัยตอนครูเป็นเด็กๆนะเวลาเขาให้เขียน friendship เขาก็จะมีแบบให้เขียนว่าชื่ออะไรที่อยู่อะไรแล้วก็นิสัยใน friendship นะและเด็กส่วนใหญ่ก็จะเขียนด้วยนิยามสั้นๆง่ายๆอย่างครูก็จะลงไปว่านิสัยของฉันร่าเริงสนุกสนานอะไรแบบนี้นึกออกไหมบางคนก็เรียบร้อยบางคนก็สดใส บางคนก็บอกห้าวอะไรก็ได้ที่คุณจะนิยามตัวเองใน วิถีของเด็กน้อยคนหนึ่งที่เขียน friendship แต่ถ้าวันนี้คุณโตแล้วแล้วคุณก็ยังนิยามตัวเองด้วยคำสั้นๆว่าฉันเหรอฉันก็เป็นคนที่ห้าวๆอ่ะฉันเป็นคนตรงฉันเป็นคนจุดๆๆอะไรก็ได้ที่คุณจะพูดออกมา สิ่งที่คุณกำลังจะบอกคือนั่นคือการเข้าใจตัวเองอย่างผิดๆมนุษย์เราอ่ะเราเป็นได้มากกว่าที่เราคิดเยอะแต่การที่เราเลือกนิยามตัวเองออกมานั้นเป็นเพียงเพราะว่านิสัยเหล่านี้เป็นนิสัยที่เราเข้าใจว่าจะเป็นนิสัยที่ทำให้เรารอดค่ะ หลายคนก็เอ๊ะคือยังไงคะครูเป็นนิสัยที่ทำให้เรารอด มันต้องมองย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าเราเติบโตมาแบบไหน เขาบอกว่าในทฤษฎีไพ่ที่ครูจะสอนบ่อยๆเลยเนี่ยนะคะในคลาส Inner Makeover ก็ตามหรือคลาสก่อนๆที่ครูสอนก็คือ มนุษย์เราทุกคนเนี่ยมันจะมีไพ่หนึ่งสำรับในที่นี้ไพ่เป็นตัวแทนของนิสัยค่ะนิสัยหรือ being หรือความเป็นตัวของเราเนี่ยอยู่ในสำรับนั้นนั่นแปลว่าตอนที่เราเกิดมาเราพร้อมมาเรามาพร้อมกับไอ้ไพ่สำรับเนี้ยนะคะแต่ว่าพอวันที่เราเติบโตขึ้นนะแล้วเราไปเจออะไรบางอย่างนะคะเราไปเจออะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเราอะเลือกที่จะทิ้งไพ่บางไพ่และเก็บไพ่บางไพ่ไว้ไอ้คำว่าเจอเราก็ย้อนกลับไปอีกที่ครูเคยบอกว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยต้องการที่จะเป็นคนที่รอดถูกไหมฉะนั้นเด็ก 0-7 ขวบ ใคร ต้องรักเรายอมรับเราเราถึงจะรอด พ่อแม่ถูกไหมคะฉะนั้นเมื่อเราเติบโตมาแล้วพ่อชมว่าเอ้ยเก่งจังเลยลูกแม่บอกว่าโอ้โหหนูรับผิดชอบจังเลยเราเป็นพี่คนโตรับผิดชอบน้องจังเลยนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเลือกไพ่ค่ะ เราจะเลือกไพ่ทันทีเลยพอเขาบอกว่าอย่างพ่อครูชมครูว่าเงาะเนี่ยนะมันเป็นคนเข้มแข็งดูสิไปโรงเรียนไม่เคยร้องไห้เลยโอ้โหพ่อชมเว้ยพ่อชมเราก็เก็บไพ่งั้นการที่เราเลือกเก็บไพ่เราเลือกเก็บจากต่อมตัวท้ายทอยนะคะอะมิกดาลานะคะอะมิกดาลาเนี่ยก็คือตัวที่มันจะเป็นตัวเลือกจากความกลัวทำยังไงก็ได้ถ้าฉันรอดฉันจะเลือกสิ่งนี้ถ้าฉันไม่รอดฉันจะทิ้งสิ่งนี้ฉะนั้นถ้าเกิดฉันเป็นที่รักก็ต่อเมื่อฉันเก่งฉันจึงเลือกไพ่เก่งฉันทิ้งไพ่อะไร ทันทีที่เราเลือกไพ่เราจะทิ้งไพ่ขั้วตรงข้ามทันทีฉันเลือกไพ่เก่งงั้นฉันทิ้งไพ่อะไรล่ะโง่ไง ฉันโง่ไม่ได้นะถูกไหมคะ ในระหว่างที่เราเติบโตมาเราก็จะเลือกไพ่จากความกลัวของเรามาทั้งสิ้นมีแฟนแฟนบอกว่าฉันชอบผู้หญิงเรียบร้อยงั้นฉันเลือกเรียบร้อยทิ้งไพ่อะไรคะ ไม่ใช่แรดนะคะทิ้งไพ่ตัวของตัวเองมีความคิดเป็นตัวของตัวเองคุณก็จะทิ้งไป ลองคิดดูว่าวันนี้เราเติบโตมาเนี่ย เราทิ้งไปกี่ใบแล้ว เราทิ้งไพ่ที่เป็นเนื้อแท้ของเรากี่ใบแล้ว หนึ่งอย่างเนี่ยบางที่เขาก็จะบอกว่าเราเกิดมาพร้อมไพ่52ใบแต่สำหรับครูเนี่ยครูมีความเชื่ออีกเล็กๆคือครูเป็นคนที่เชื่อเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดครูเชื่อในเรื่องของการสะสมนะว่า ลองคิดดูสิพี่น้อง บางคนเกิดมาเนี่ย บ้านเดียวกันกินอาหารเหมือนกันดูพ่อแม่คนเดียวกันเลย แต่ทำไมนิสัยต่างกันสุดขั้วไอ้เจ้าคนโตเซอร์ใช่ไอ้คนเล็กทำไมมันดูช่างพูดช่างเจรจาจังใช่ไหมคะ เอ๊ะเขาก็พ่อแม่ก็มีค่านิยมเหมือนกันทำไมมันทำให้เด็กสองคนนี้แตกต่างกันนั่นแปลว่าของเก่าของเรามันก็มีส่วนนะ ที่ติดมาตั้งแต่ครั้งก่อนชาติก่อนเราอาจจะเป็นคนพูดเยอะมาตั้งแต่อดีตชาติพอชาตินี้มันก็พูดต่อเนื่องออกไปมีนิสัยช่างพูดช่างเจรจา หรือบางคนเนี่ยบางคนที่ มีไม่ค่อยขี้โกรธบางคนเขาไม่ค่อยขี้โกรธแต่เขาอาจจะเป็นขี้กลัวนะฮะขี้กังวล บางคนฉันไม่ค่อยขี้กังวลอะไรหรอกแต่ฉันขี้โกรธนั้นเราจะมีขี้ติดกันมาคนละก้อนสองก้อนนะคะแปะตามตัวมาเพื่อให้เรามาขัดมาล้าง ฉะนั้นทั้งหมดในการเกิดมาเนี่ยครูมีความเชื่อหนึ่งอย่างว่า มนุษย์เราเกิดมาเพื่อที่จะชำระล้างสิ่งที่มันสกปรกที่มันติดตัวเรามาฉะนั้นนะคะถ้าเราใช้ชีวิตแบบ ปุถุชนทั่วไปธรรมดานะเราก็จะเป็นคนที่ตามเขาเรียกตามสันดานเดิมคือก็เป็นคนอย่างเงี้ยก็กูเป็นคนขี้โกรธกูก็จะโกรธอะทำไมอะกูเป็นคนขี้กลัวกูก็กลัวไปเรื่อยๆอะทำไมอะถูกไหมคะมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์มีสติ นะแล้วเป็นผู้เลือกในการที่จะขัดเกลาวันนี้โลกเปลี่ยนเคยได้ยินไหมคะเขาบอกว่า คนที่ ปฏิบัติธรรมนะคะคนที่ยึดมั่นในคุณธรรมคนพวกนี้นะ เวลาใครหมอดูมาดูดวงมักจะดูดวงคนพวกนี้ไม่แม่น คนที่ถูกดูดวงแม่นคือคนที่ก็เกิดมาแล้วก็ไม่คิดจะพัฒนาอะไรก็ไหลไปตามน้ำเขาบอกให้ซ้ายก็ซ้ายเขาบอกให้ขวาก็ขวาถูกไหมคะฉะนั้นพอคนพวกนี้ดวงของเขาคือของเก่าที่มันติดมามันก็จะบอกเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเดี๋ยวมันก็จะพาให้เขาไปเจอเรื่องร้ายแล้วเขาก็จะด่าแล้วเขาก็จะมีเรื่องกันมันก็จะเป็นไปตามเวรตามกรรมอย่างของครูเนี้ย มีปีหนึ่งเขาบอกว่าครูปีชงมากๆเลย หมอรู้บอกเนี่ยปีนี้ปีชงมากๆต้องระมัดระวังนะ แล้วครูก็ผ่าน มาจนสิ้นปีคือปีนั้นครูรู้สึกว่า รายได้ครูดีมากเลยอ่ะมันแบบโตดีมากเลยแล้วก็มีความสุขดีมันไม่เห็นจะทุกข์ตรงไหนเลยใช่ไหมคะนั้นปรากฏว่าตอนประมาณปลายปีครูจับได้ว่าลูกน้องของครูอ่ะโกงเงินนะเอาเงินไปเป็นล้านเลยนะ ถามว่าครูโกรธไหมโกรธนะแต่ความโกรธอ่ะมันสั้นมากเลยอ่ะคือถามว่า มันไม่ได้แบบยาวนานจนทำมารบกวน ช่วงวันสองวันแรกเนี่ยคิดในหัวโกรธมันจังเลยอุตส่าห์ไว้ใจมันรักมันต่างๆนานาถูกไหมคะแต่มันผ่านไปแล้วเราก็มานั่งคิดมันเป็นอย่างนี้นะเด็กมันมีกรรมของมันนะบลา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 อะไรว่าไปเรื่องราวมันก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายก็ไม่ได้ไปสนใจแล้วก็ปล่อยมันไปก็ผ่านมันไป ปรากฏว่าเขาที่เราก็ย้อนกลับไปฟังที่หมอดูบอกโอ้โหปีนี้เงาะจะหนักหน่อยนะจะแย่หน่อยนะพอเขาพูดมาคำนี้นึกออกไหมคะ แต่จิตเรารู้สึกว่าตอนนั้นที่เราฟังเราไม่เชื่อ เราบอกไม่มีทางอ่ะมันไม่มีอะไรหนักขนาดนั้นหรอก ทุกอย่างมันผ่านไปได้อยู่แล้วนึกออกไหมคะพอทันทีที่เรารู้สึกว่ามันไม่ขนาดนั้น จิตของเราก็เลือกที่จะทำตามความถูกต้องความโกรธมีครูไม่ได้บอกว่าครูเป็นคนโอ้โหเป็นอริยบุคคลไม่มีโกรธไม่ใช่ค่ะครูปุถุชนมนุษย์ขี้เหม็นคนนึงโกรธมีแต่ด้วยธรรมะที่มีมันก็จะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปไม่ไปต่อเติมเชื้อมันให้มันใหญ่ขึ้นมันก็จะจบเร็วครูก็มองย้อนกลับไปดูอ๋อเนี่ยเหรอปีชงอ๋อแค่นี้เองเหรอมันก็ไม่ได้ชงอะไรนักหนานี่มันก็โอเคอะแล้วเขาเอาเงินไปล้านนึงให้เรามานั่งโอ๊ยตายแล้วเงินหายล้านหนึ่งแหมไม่ใช่ครูไม่เสียดายนะเงินล้านหนึ่งมันเยอะนะครูก็เสียดาย แต่แล้วไงอะ เสียดายแล้วครูได้คืนปะมันก็ไม่ได้เพราะว่าคือเขา ทำแบบไม่มีหลักฐานด้วยคือมันเป็นสิ่งที่ครูต้องทำใจอะนั่นอะไรล่ะที่จะทำให้ครูทำใจได้บ้างหนึ่งคือ เรียนรู้ค่ะเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างถูกไหมเรียนรู้ว่าเรา ประมาทนะเรียนรู้ว่าเราเปิดช่องให้โจรอยู่นะเพราะว่าครูไว้ใจครูใช้คำว่าไว้ใจแต่จริงๆคือครูประมาทใช่ไหมคะ สองพอเราเรียนรู้เสร็จปุ๊บเรามาเรียนรู้ในการพัฒนาระบบการเงินของส่วนตัวของโรงเรียนมากขึ้นถูกไหมคะเราเรียนรู้สิ่งนี้เสร็จปุ๊บเราก็เรียนรู้อีกว่าทำใจอีกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างของวันนี้เป็นผลจากในอดีตนะมันอาจจะเป็นผลจากครูเคยไปโกงใครมาแล้ววันนี้คนนี้มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาใช้ให้ครูหรืออะไรก็ตาม นั้นหน้าที่ของครูครูก็ทำตาม กฎหมายไปยื่นตามกฎหมายก็ให้กฎหมายมันดำเนินของมันไปนะได้ก็ได้ได้ขึ้นก็ได้ไม่ได้ขึ้นก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรามีปัญญาเขาไม่มีปัญญาแต่เขามีปัญญาเขาก็หาเองได้ถูกไหมไม่ต้องขโมยแต่เราเขาไม่มีปัญญาเขาก็ต้องทำแบบนี้อย่างน้อยวันนี้เรายังมีปัญญาของเราเหลืออยู่เราก็หาใหม่ได้ ความทุกข์มันเลยสั้นฉะนั้นถ้าวันนี้ เราอะค่ะ จะเป็นคนที่ถูกดูดวงแม่นมากๆก็ต่อเมื่อเราเป็นคนไม่เคยคิดพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเนี้ยเราเลือกได้ นะเลือกที่จะปฏิบัติกับมันยังไงเลือกที่จะรู้สึกกับมันยังไงทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากการที่เราไม่ยอมแพ้ต่อคำว่าก็ฉันเป็นแค่นี้ ถ้าเรายอมแพ้ก็ฉันเป็นคนแบบนี้ฉันเป็นแค่นี้ อันนั้นคุณจะเป็นคนที่ใครดูดวงคุณก็จะแม่นก็จะไปแบบนั้นอะซ้ายไปซ้ายขวาไปขวานึกออกไหมฉะนั้นวันนี้หน้าที่ของเราคืออะไรหน้าที่ของเราก็คือการกลับมารู้ว่าต่อให้เราจะเกิดมาโดยของเก่าของเราบอกว่าเราเป็นคนขี้โกรธก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นคนขี้โกรธไปทั้งชีวิต วันนี้เราเกิดมาพี่อาจจะเป็นคนกล้าหาญแต่เราเป็นคนขี้กลัว หนูเป็นอย่างนี้แล้วค่ะหนูเกิดมาหนูก็ขี้กลัวตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ไม่ได้แปลว่าการที่คุณขี้กลัวตั้งแต่เด็กจะทำให้คุณเป็นคนกล้าหาญในอนาคตไม่ได้ ผลของปัจจุบันนะฮะปัจจุบันมันคืออะไรผลของในอดีตไม่ว่าจะเป็นอดีตในชาตินี้หรือในอดีตชาติถ้าใครมีความเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด ถูกไหมคะมันเป็นผลแต่ในวันนี้ มันจะสร้างอนาคตแปลว่าคุณเลือกช้อยส์ปัจจุบันได้เพื่อให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นในอนาคต ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปติดอยู่กับแค่คำว่าก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้อันนี้ครูขอแสดงความเสียใจด้วยเลยจริงๆนะคะเพราะชีวิตของคุณจะเป็นชีวิตที่พัฒนาไม่ได้แล้วพุทธิภาวะของเราก็จะไม่เติบโตฉะนั้นเราต้องกลับมาดูว่าไม่ว่าจะเป็นของเก่าที่ติดมาหรือไพ่ปัจจุบันที่เราไปเผอิญเผลอเลือกจากความกลัวเช่นอยากให้พ่อยอมรับจึงเลือกที่จะต้องเป็นคนเข้มแข็งแล้วทำให้เราทิ้งอะไรทิ้งความอ่อนแอ แล้วเวลาที่เราทิ้งไพ่ใบไหนไปให้เรารู้เลยว่าเราจะสูญเสียข้อดีของไพ่ใบนั้นไปด้วยเช่นเราทิ้งไพ่อ่อนแอข้อดีของอ่อนแอคืออ่อนโยนคือน่าทนุถนอมคือน่าได้รับการดูแลครูก็จะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งนะแต่เป็นคนที่ก้าวร้าวเข้มแข็งนะแต่เป็นคนที่ ไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากคนนึกออกไหมคะแต่ถ้าวันนี้ เราใช้สมองส่วนหน้าของมนุษย์ไอ้ frontal lobe เนี่ยไอ้สมองส่วนหน้าที่มีในมนุษย์ว่าด้วยเรื่องของการเลือกผิดชอบชั่วดีมีศีลมีธรรมมีจริยธรรม morality ทั้งหมด อยู่ตรงนี้หมด โอเคงั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในอดีตเราใช้ตัวกลัวเลือกแต่วันนี้เมื่อเรารู้แล้วเราเป็นมนุษย์ที่ฝึกฝนได้เราคือสัตว์ประเสริฐฉะนั้นเราจึงใช้สมองที่มีสติสัมปชัญญะนี้เลือกนิสัยที่เราต้องการเป็น เลือกออกมาเลยฉันต้องการเป็นใครล่ะฉันต้องการเป็นคนที่เข้มแข็งเหมือนเดิมนะไพ่ใบเดิมที่ฉันเลือกก็ยังอยู่แต่ฉันจะดึงไพ่ใบที่ฉันเคยเผลอทิ้งกลับมานั่นคือคำว่าอ่อนโยนฉันจะดึงคำว่าอ่อนโยนกลับมาด้วยฉันจะเป็นคนที่ทั้งเข้มแข็งนะแล้วฉันก็สามารถเป็นคนที่อ่อนโยนได้ด้วยและอันที่ฉันเกลียดมากเลยคำว่าอ่อนแอวันนี้ฉันจะไม่ผลักไสเขา นะฉันจะน้อมรับเขามาโดยคำว่าฉันอ่อนแอได้ นะฉันสามารถอ่อนแอได้ฉันสามารถยื่นมือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้โอเคไหมคะฉะนั้นวันนี้คุณเคยเลือกไพ่อะไรลองถามตัวเองดูที่ผ่านมาเติบโตมาไม่ว่าจะเป็นครอบครัวก็ดีสถาบันในโรงเรียนก็ดีเพื่อนก็ดีเขาทำให้สมองความกลัวของคุณเนี่ยเลือกทิ้งไพ่อะไรไป แล้วมันทำให้คุณสูญเสียอะไรไปบ้างในชีวิตนะคุณอาจจะเลือกไพ่เงียบ นะมาเพื่อให้คุณรอดในวันนั้นเมื่อ3ขวบเมื่อ5ขวบคุณเลือกที่จะเงียบแล้วคุณก็เผลอทิ้งการพูดสิ่งที่คุณต้องการ คุณสูญเสียตรงนั้นไปวันนี้มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณเลือกเป็นคนที่เงียบ และกล้าพูดเมื่อถึงเวลาที่ต้องพูดโอเคไหมคะแล้ว ไพ่ที่คุณเคยทิ้งไป ฉันไม่ชอบเลย เวลาที่ฉัน ขี้ขลาด ทำไมอ่ะเราก็มนุษย์ใช่ไหมหน้าที่ของเราคือยอมรับเฮ้ยบางทีฉันก็ขี้ขลาดแต่ทำไมยอมรับแล้วทำไมไม่ยอมแพ้ถูกไหมคะฉันขี้ขลาดแต่วันนี้ฉันเรียนรู้ที่จะทำมันซ้ำๆฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอะค่ะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นใครเนี่ยโหวันนั้นมันเท่มากเลยนะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกทุกคนเลยว่ามันไม่สำคัญเลยอะ ว่าเราอะเป็นใครแต่มันสำคัญกว่า คือเราเลือกจะเป็นใคร ฉะนั้นวันนี้เราต้องเลือกละว่าฉันจะเป็นคนเนี้ยที่ฉัน เข้มแข็งนะแต่ฉันก็จะอ่อนโยนและฉันกล้าหาญที่จะยอมรับพอว่าฉันน่ะอ่อนแอเป็นฉันเลือกที่ฉันจะเป็นคนเก่ง แต่ฉันก็เลือกที่ฉันจะกล้าหาญถามคนอื่นได้ ฉันยอมรับว่าบางครั้งฉันก็โง่นะ มันจะดีแค่ไหนที่เราสามารถเป็นอะไรก็ได้ยอมรับไม่ผลักไสชีวิตมันจะมีความสุขมากๆและอันนี้แหละค่ะคือชีวิตที่ครูมองว่าเติบโตและเต็มเปี่ยมไปด้วยวุฒิภาวะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเคยนิยามว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ลองคิดใหม่ค่ะเราทุกคนเป็นได้มากกว่าที่เราคิดเสมอค่ะ